สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoyHachiiz กับเกม MapleStory นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นรีวิวสกิลของอาชีพ Paladin นะครับในช่วง Job 1 ถึง Job 4 และ Hyper Skill ครับ Paladin นะครับเป็นอาชีพสายนักดาบนะครับที่อยู่ในกลุ่มของนักผจญภัย อาวุธที่ใช้นะครับจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันก็คือดาบหรือว่า Blunt Weapon นะครับอาวุธไร้คม จะเป็น 1 มือหรือว่า 2 มือก็ได้ครับ เรามาดูที่สกิลกันเลยนะครับผมสกิล basic นะครับจะมี Maple Return นะครับเมื่อกดใช้แล้วเนี่ยจะทำการวาร์ปกลับไปที่ Maple Island นะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพสายนักผจญภัยครับ ต่อไปสกิล Job 1นะครับท่าโจมตีจะมีท่า Slash Blast นะครับซึ่งจะเป็นท่าโจมตีหมู่ครับ Wall Leap นะครับสกิลกระโดด 2 ครั้ง Iron Body เป็น Passive เพิ่ม Defense เพิ่ม Max HP และทำให้ Damage ที่โดนเนี่ยลดลง 10%ครับและ Warrior Mastery นะครับ Passive เพิ่ม Speed เพิ่ม Jump เพิ่ม Max Speed เพิ่ม Max HP ต่อ1 Level และเพิ่มโอกาสต้านทาน Knockback 40% ครับ ต่อไปมาที่ Job 2 กันนะครับ สกิลโจมตีตั้งแต่ Job 2 เป็นต้นไปนะครับ เราจะได้รับสกิลที่เรียกว่า Charge Skill นะครับ ซึ่งก็คือเป็นสกิลโจมตีพร้อมกับมีธาตุเป็นของตัวเองนะครับผม โดยใน Job 2 เนี่ยเราก็จะได้มา 2 ธาตุด้วยกันนะครับ ก็คือ Flame Charge แล้วก็ Blizzard Charge นะครับผม ความสามารถของ Flame Charge นะครับเมื่อโจมตีแล้วเนี่ยจะทำให้ศัตรูนะครับติด DOT Damage นะครับผมติดสถานะเหมือนเผาไหม้นะครับ ต่อไป Blizzard Charge นะครับเมื่อโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยจะทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงครับ ถ้าเกิดเรากด Flame Charge ก่อนใช้ Blizzard Charge เนี่ยจะทำให้ Blizzard Charge แรงขึ้นด้วยนะครับจะเป็นคอมโบระหว่าง Flame Charge แล้วก็ Blizzard Charge นะครับใช้คู่กัน นอกจากนี้แล้วนะครับสำหรับ Charge Skill หรือว่าสกิลธาตุนะครับการใช้ดาบหรือว่าอาวุธไร้คมเนี่ยเอฟเฟกที่ได้จะแตกต่างกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของ Blunt Weapon หรือว่าอาวุธไร้คมหรือว่าค้อนนะครับผม ซึ่งเอฟเฟกเนี่ยจะเป็นแบบทุบนะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ถือดาบนะครับเอฟเฟกจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คือจะเป็นแบบแทงนะครับ Elemental Charge นะครับเป็น Passive ที่จะเสริมความสามารถของ Charge Skill นะครับในกรณีที่เราใช้ Charge Skill ที่แตกต่างสลับกันไปนะครับจะเติม Elemental Charge 1 นะครับผมโดยชาร์จเนี่ยจะเติมสูงสุดได้ 5 อันนะครับแล้วก็แต่ละชาร์จเนี่ยพอเราได้มาเนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถนะครับผมก็คือเพิ่มปริมาณการฟื้นฟูเพิ่ม Attack Power เพิ่มค่าต้านทานลด damage ที่โดนลงนะครับแล้วก็เพิ่มค่า Max HP ด้วยนะครับผมการใช้งานนะครับก็คือให้เราใช้ Charge Skill แบบสลับกันไปนะครับมันจะนับชาร์จนะครับผมสูงสุด 5 ชาร์จแล้วก็แต่ละชาร์จเนี่ยมันจะอยู่ถึง 30 วินาทีนะครับถ้าเกิดเรากดท่าชาร์จภายใน 30 วินาทีแบบสลับกันเนี่ยมันก็จะสะสม 5 ชาร์จไปเรื่อยๆนะครับจำนวนชาร์จนะครับก็จะแสดงตรง buff รูปมุมขวาบนนะครับก็คืออันนี้นะครับมันจะแสดงจำนวนชาร์จแล้วก็ระยะเวลาของ buff นะครับผม สกิลต่อไปนะครับ Close Combat ก็จะเป็นท่าที่จะดึงศัตรูจากซ้ายและขวาเข้ามานะครับแล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun ด้วยครับ Weapon Booster เป็น buff เพิ่มค่า Attack Speed Weapon Mastery เป็น Passive เพิ่มค่า Mastery ครับ Final Attack นะครับผมเป็นสกิลที่เมื่อโจมตีนะครับจะมีโอกาสที่จะโจมตีเพิ่มเติมเป็น Bonus Damage นะครับ และ Physical Training นะครับเป็น Passive เพิ่มค่า Strength และเพิ่มค่า Dex ครับ ต่อไปสกิลของ Job 3 นะครับสกิลโจมตีเราจะได้รับสกิลชาร์จมาใหม่1สกิลนะครับก็คือ Lightning Charge นะครับก็จะเป็นธาตุสายฟ้านะครับผมเมื่อโจมตีเนี่ยจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun ด้วยครับ และนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดเราใช้ Blizzard Charge หรือว่าธาตุน้ำแข็งนะครับก่อนที่เราจะใช้ Lightning Charge เนี่ยจะเพิ่ม damage ให้กับ Lightning Charge ด้วยนะครับเป็น combo น้ำแข็งแล้วก็สายฟ้านะครับ Rush นะครับสกิลโจมตีพร้อมกับพุ่งไปข้างหน้านะครับแล้วก็ไถศัตรูไปด้วยครับ HP Recovery นะครับผมเมื่อกดใช้งานจะทำการฟื้นฟูเลือดตัวเองทันทีนะครับที่เลเวล10เนี่ยมันจะฟื้นฟูเลือดถึง 50% เลยนะครับแต่ในกรณีที่เราใช้แบบติดๆกันนะครับหรือว่าใช้ต่อเนื่องกันภายในระยะเวลาที่มันกำหนดไว้เนี่ยอัตราการฟื้นฟูจะลดลงนะครับต่ำสุดที่ 10% ครับ ต่อไปสกิลนี้นะครับผมจะเป็นสกิลที่จะทำให้ศัตรูนะครับติด debuff นะครับ debuff เนี่ยจะมี debuff ลด Attack นะครับลด Defense แล้วก็ลดค่าความแม่นยำลงนะครับ Parashock Guard นะครับเป็นสกิลแบบเปิดปิดนะครับเมื่อทำการเปิดใช้งานนะครับตัวพาลาดินเนี่ยจะลดโอกาสในการการ์ดลงนะครับแล้วก็ลด defense ลงแต่ว่าสมาชิกในปาร์ตี้นะครับจะโดน damage น้อยลงแล้วก็เพิ่มโอกาสการ์ดเยอะขึ้นนะครับและในกรณีที่สมาชิกในปาร์ตี้นะครับโดน damage นะครับตัวพาลาดินเนี่ยจะได้รับ Attack Power เพิ่มขึ้นนะครับสรุปก็คือพอเราเปิดใช้งานนะครับพาลาดินเนี่ยจะลดความสามารถในการป้องกันลงสมาชิกในปาร์ตี้เพิ่มความสามารถในการป้องกันขึ้นนะครับและถ้าเกิดสมาชิกในปาร์ตี้โดนโจมตีเนี่ยตัวพาลาดินจะได้รับ Attack เพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้ ต่อไป Combat Orders นะครับผมก็จะเป็น Skill Buff นะครับเมื่อทำการเปิดใช้งานนะครับมันจะเพิ่ม Max Level ของสกิลนะครับบวก 2 ให้กับตัวเองและก็สมาชิกในปาร์ตี้นะครับแล้วก็บางสกิลของ Job 4นะครับจะมีผลทำให้ Max Level ของสกิลเนี่ยเพิ่มมากกว่า 30 นะครับผมก็คือจาก 30 เป็น 32 นะครับทำให้ตีแรงขึ้นแล้วก็มีความสามารถเยอะขึ้นนะครับ Shield Mastery นะครับจะเป็น Passive ที่จะมีผลเมื่อเราสวมใส่โล่เท่านั้นนะครับโดยจะเพิ่มค่าต้านทานสถานะผิดปกติเพิ่มต้านทานธาตุเพิ่ม Defense เพิ่ม Attack แล้วก็เพิ่มโอกาสในการการ์ดด้วยนะครับผมการ์ดที่ว่าเนี่ยหมายถึงการ์ดภาษาอังกฤษที่แปลว่าป้องกันนะบางทีพูดแล้วมันดูคำซ้ำๆนะครับการ์ดสำเร็จเนี่ยหมายถึงเราป้องกันสำเร็จนะครับมันก็คล้ายๆกับหลบหลีกสำเร็จในอาชีพสายโจรหรือว่าสายอื่นๆนะครับผมอันนี้จะเรียกว่าการ์ดนะครับผมถ้าเกิดเราโดนโจมตีแล้วป้องกันสำเร็จเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าการ์ดนะครับแทนที่จะโดน damage นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างของการ์ดนะครับ ต่อไปสกิลนี้นะครับเป็น passive ที่จะโดน damage ลดลงนะครับถึง 30% และสกิลนี้นะครับ Divine Shield เมื่อเราโดนโจมตีนะครับจะมีโอกาสประมาณ 50% ที่จะสร้างโล่ขึ้นนะครับ โดยโล่นี้นะครับจะดูดซับ damage ได้สูงสุดประมาณ 10 ครั้ง และจะเพิ่ม buff Attack Power ด้วยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราโดน damage แบบลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ damage เนี่ยจะลดลง 25% นะครับไม่ได้ป้องกันทั้งหมด แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้โล่ไปจนหมดแล้วนะครับมันจะมี cooldown นะครับประมาณ 30 วินาทีนะครับถึงจะสามารถสร้างโล่ขึ้นมาได้ใหม่นะครับผม เมื่อโล่ทำงานแล้วนะครับมันจะมี buff อยู่ตรงนี้นะครับบอกจำนวนครั้งที่เราสามารถดูดซับ damage ได้นะครับ ต่อไปสกิลของ Job 4นะครับสกิลโจมตีเราจะได้ charge skill อันใหม่มานะครับก็คือ Divine Charge โดยอันนี้เนี่ยจะเป็นธาตุ Holy นะครับหรือว่าธาตุแสงนะครับผมเมื่อโจมตีเนี่ยจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะ Silent นะครับหรือว่าเป็นใบ้นั่นเองนะครับผม นอกจากนี้แล้วนะครับถ้าเกิดเราใช้ธาตุไฟฟ้าก่อนที่จะมาใช้ธาตุแสงเนี่ยจะทำให้ damage ของธาตุแสงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับจะเป็น combo ไฟฟ้ากับแสงนะครับ Blast นะครับสกิลโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับก็จะเป็นสกิลโจมตีบอสนะครับผมส่วนธาตุที่ได้จากสกิลนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ charge skill ที่เราเพิ่งใช้ไปล่าสุดนะครับ Heaven's Armor นะครับสกิลโจมตีทุบด้วยค้อนยักษ์นะครับโจมตีแบบวงกว้างสูงสุด 15 ตัวนะครับและจะเพิ่ม damage ขึ้นด้วยนะครับหากเราโจมตีใส่บอสนะครับ Magic Crash นะครับเมื่อใช้แล้วเนี่ยจะทำการยกเลิก buff บางประเภทของศัตรูลงนะครับแล้วก็บล็อกไม่ให้ศัตรูเนี่ยใช้ buff ได้ด้วยนะครับประมาณ 22 วินาทีนะครับ โดยสกิลนี้จะมี cooldown อยู่ที่ 60 วินาทีครับ Elemental Force นะครับเป็น buff ที่จะเพิ่มค่า Final Damage นะครับ Guardian นะครับเป็นสกิลชุบชีวิตหรือว่าคืนชีพไปกับทีมเราที่อยู่ใกล้สุด 1 คนนะครับแล้วก็คนที่เราชุบชีวิตขึ้นมานะครับจะมีผลอมตะประมาณ 10 วินาทีนะครับ Power Stand นะครับเพิ่มอัตราการต้านทาน Knockback บวกอีก 60% นะครับเมื่อรวมกับสกิล Job 1แล้วเนี่ยพาลาดินจะมีอัตราการต้านทาน Knockback อยู่ที่ 100% เต็มนะครับ High Paladin นะครับเป็น Passive เพิ่ม Mastery เพิ่ม Defense เพิ่ม Crit Rate เพิ่ม Crit Damage เพิ่ม Ignore Defense นะครับแล้วก็เพิ่มค่า Final Damage ด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับจะเพิ่ม stat ขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับโดยจะขึ้นอยู่กับอาวุธที่ใช้นะครับจะมีดาบมือเดียวดาบ2มืออาวุธไร้คมมือเดียวแล้วก็อาวุธไร้คม2มือนะครับผมจะเพิ่มไม่เหมือนกันนะก็ลองดูที่รายละเอียดนะครับผมถ้าเกิดเป็นดาบเนี่ยจะเน้นไปที่ critical damage นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาวุธไร้คมเนี่ยจะเพิ่มเป็นค่า ignore defense นะครับหรือว่าค่าเจาะเกราะนะครับ Advanced Charge นะครับเป็น passive ที่จะเพิ่มความสามารถของ Charge Skill นะครับตีจำนวนครั้งเยอะขึ้นหรือว่าโจมตีเป้าหมายได้เยอะขึ้นนะครับ Maple Warrior นะครับเป็น buff เพิ่มค่า All Stat นะครับและมีผลกับสมาชิกในปาร์ตี้ครับและ Heroes Will นะครับสกิลแก้ไขสถานะผิดปกติครับมี cooldown อยู่ที่ 360 วินาที ต่อไป Active Hyper Skill นะครับ สกิลแรกก็คือสกิลนี้นะครับ เมื่อกดใช้งานแล้วนะครับ จะทำให้ Paladin เนี่ยเป็นอมตะเป็นระยะเวลา 30 วินาทีเลยนะครับ โดยจะมี cooldown อยู่ที่ 300 วินาทีนะครับผม อมตะเนี่ยก็คือเราจะไม่โดนอะไรเลยนะครับ 30 วินาทีนะครับ ต้องบอกว่าเป็นช่วงครึ่งนาทีทองก็ว่าได้นะครับผม 30 วินาทีที่เราจะไม่โดนอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับผม สกิลต่อไปนะครับจะเป็นสกิลโจมตีแบบวงกว้างนะครับสูงสุด 15 ตัว และทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ประมาณ 10 วินาทีด้วยนะครับ พร้อมกับยกเลิก buff แล้วก็บล็อกไม่ให้ใช้ buff ด้วยนะครับ สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลที่เอาไว้สำหรับ stun บอสนั่นเองนะครับผม และ Epic Adventure นะครับเป็นสกิล buff เพิ่ม damage ประมาณ 10% นะครับและมีผลกับสมาชิกในปาร์ตี้ที่อยู่ในกลุ่มของนักผจญภัยด้วยครับ สำหรับการรีวิวสกิลก็จบลงแล้วนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาชีพพาลาดินนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมและเราไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับเกม MapleStory นะครับ สวัสดีครับ